วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการผลิตบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเราจะต้องเน้น ในการทำงานร่วมกันนะครับในลักษณะของสหวิชาชีพ นะครับ เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ3วัน โดยมีนักศึกษาจาก หลายสถาบันมาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับ มีนักศึกษาจากนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จากคณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับ นักศึกษาพยาบาล นะครับ นักศึกษากายภาพบำบัด นักศึกษาจากคณะเภสัชมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เรามีการทำกิจกรรมกันทั้งหมด 3 วันนะครับ วันแรกเราก็เริ่มที่ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับ ในวันที่ 2 เราก็ มาลงในภาคสนามกัน นะครับ ในวันที่ 3 เราก็จะมีการทำสรุปนะครับว่า นักศึกษาได้ทำกิจกรรมแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ การเรียนแบบสหวิชาชีพนั้นถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการทำงาน เราจะต้องทำงานกันเป็นทีมนะครับ มีการร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำงานเป็นอย่างดี จึงจะทำให้การปฏิบัติงานประสบความสำเร็จ
งั้นการรักษาคนไข้คนหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จ เราจึงต้องทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายให้ดีที่สุด หมอก็มีหน้าที่วินิจฉัยสั่งจ่ายยา เภสัชก็มาช่วย อธิบาย คุณสมบัติของยาที่คนไข้ได้ใช้ พยาบาลก็สื่อสารถึงแนวทางการดูแลปฏิบัติตัวขณะเจ็บป่วย ให้ทั้งผู้ป่วยเองให้ทั้งญาติ ได้รับทราบเพื่อหวังผลว่าการดูแลรักษาคนไข้คนหนึ่ง จะเกิดผลดีที่สุดทุกมิตินะครับ มิติทางร่างกายคือรักษาโรคทางกายให้หาย อันที่สองเป็นการฟื้นฟูให้กำลังใจทางด้านจิตใจ ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่งหลายคนจะมองข้าม การมีกำลังใจที่ดี การรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องเรื่องโรคของตัว และการให้ความร่วมมือทั้งหมดเนี่ยเราเรียกกระบวนการสื่อสารเพื่อช่วยทำให้ โรคโรคหนึ่งโรคทางกายหายแล้วโรคทางใจก็ต้องได้รับพลังได้รับการฟื้นฟูเยียวยาเพื่อ ให้ คนคนนั้นหรือครอบครัวนั้นหลังจากหายแล้ว สามารถที่จะดำรงชีพ ด้วย สุขภาวะก็คือทั้งกายจิตใจสังคมได้อยู่อย่าง ราบรื่นนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของสังคมในอนาคตขอขอบคุณทุกฝ่าย ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อช่วยทำให้ลูกๆของเราทุกกลุ่มทุกสาขาวิชาชีพที่จะออกไปเป็นบุคลากรดูแลชีวิตทุกสุข ของประชาชนในพื้นถิ่นเราในเขตอีสานล่างเนี่ยได้เป็นคนเต็มคนอย่างแท้จริงก็ขอบคุณครับ